สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ JP สิบหก Tarot Channel ผู้รับสารจากจักรวาลแปลความหมายด้วยการอ่านหน้าไพ่ทาโร่หมอแจนนะคะ คลิปนี้นะคะเป็นพลังงานของชาวธาตุดินนะคะพฤษภกันและมังกรนะ วันที่เป็นแบบสากลตะวันตกนะคะสำหรับใครที่เข้ามาใหม่ แล้วก็คนที่จะได้รับชมคลิปวิดีโอก่อนใครก็คือสำหรับสมาชิกช่องนะคะ สถานการณ์รักที่กำลังจะเกิดขึ้นนะคะ คลิปนี้เป็นแบบไม่จำกัดระยะเวลานะคะ คุณมาชมคลิปช่วงไหนวันเวลาไหนก็ได้ทั้งหมดนะคะเอาละค่ะเรามาเริ่มกันเลยนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า โอเค นะคะห้าใบนะคะ สถานการณ์รักที่กำลังจะเกิดขึ้นนะคะ การรอคอย อาจจะเป็นการรอคอยที่จะได้พบเจอกันก็ได้นะ คนทางไกล เออมีความไม่แน่ใจ มีความลังเล เอ๊ะ คนคนนั้นจะมาหาฉันไหมนะคะ สถานการณ์นะ Two of Wands นะคะ King of Wands แล้วก็ Queen of Wands นะคะ พลังงานไพ่ The Star แล้วก็ High Priestess นะ เดี๋ยวหมอขอปิดนิดนึง พลังงานไพ่ The Star กับ High Priestess เนี่ยนะคะ เอ่อ เหมือนว่า ตอนนี้นะคะ อาจจะเป็นทั้งตัวคุณและตัวเขาในความสัมพันธ์นี้นะคะ มีความลังเลสับสน ไม่แน่ใจนะคะ แสดงว่าต้องเป็นคนที่มีปัญหาในความสัมพันธ์นะคะ อาจจะเกี่ยวข้องกันเรื่องงานนะคะ และก็ไม่เข้าใจนะ อาจจะต่างฝ่ายต่างรอคอยให้นะคะ เขาอาจจะรอคอยให้คุณง้อเขานะคะ หรือรอคอยที่จะเจอคุณนะหรือเขารอคอยที่จะเจอคุณแล้วก็จะง้อคุณนะคะ ในลักษณะแบบนี้คล้ายๆนะ สถานการณ์มันเหมือนเล่าสิ่งนี้นะ แต่ก็มีความยังไม่แน่ใจว่าเออเราอ่ะจะได้กลับมาเจอกันช่วงไหน วันไหน เวลาไหนนะคะ รอคอยนะ ตัวคุณก็อาจจะรอคอยที่ว่าเอ๊ะจะมีโอกาสไหมที่คนคนนั้นจะทักกลับมาติดต่อกลับมาหรือเรากับเขาอ่ะจะได้กลับมาร่วมงานกันนะคะ ยังมีความรู้สึกที่ เอ่อชอบพอกัน มีความรู้สึกที่เรายังหลงไหลคลั่งไคล้เสน่หาต่อกัน มี passion ต่อกันอย่างมากๆอะไรสิ่งนี้นะคะ ทีนี้คนคนนี้ก็อาจจะอยากที่อยากจะแบบว่าปรับความเข้าใจ อยากจะเจอหน้าคุณนะคะ สถานการณ์ ถ้าตัวคุณกับคนของคุณในบริบทนะคะ ที่จะร่วมงานกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็น จะได้รับคำสั่งมานะคะ ที่จะต้องเกี่ยวข้องร่วมงานนะคะ เป็นระยะเวลา สองสัปดาห์นะ ไม่เกินสองเดือนอะไรแบบนี้นะ สมมุติว่ามันมีคำสั่งมาแล้วคุณนะกับเขาอ่ะก็รอคอยนะว่าเออถ้าพบเจอกันแล้วอ่ะ นะมันจะเป็นสิ่งไหน มีพลังงานที่เข้ามาในสถานการณ์นี้นะคะหมอกำลังเห็นว่า นอกจากที่นะต่างคนต่างอยากจะปรับความเข้าใจเพื่อให้มิตรภาพเนี้ยนะมันยังคงอยู่หรือมันสามารถร่วมงานนะคะ เป็นไปในทางที่ดีนะคะช่วยเหลือซึ่งกันและกันงานประสบความสำเร็จคุณก็ได้ผลงานนะคะเขาก็ได้ผลงานนะเป็นลักษณะเนี้ยนะคะหมายถึงว่า คุณสองคนมีศักยภาพนะคะที่เหมือนกันที่คล้ายกัน นะมีความเก่งเท่าเทียมกันมีความเก่งคล้ายกันนะสนับสนุนช่วยเหลือกันเนี่ยถ้าเป็นทีมงานหรือทีมเวิร์กหรือถ้าพูดถึงในลักษณะงานหรือร่วมงานกันเนี่ยนะจะประสบความสำเร็จนะเป็นที่พอใจนะเป็นที่พึงพอใจหรืออาจจะหมายถึงการนำชื่อเสียงมาให้คุณนะการนำผลงานของคุณสองคนเนี่ยนะประสบความสำเร็จหรืออะไรสิ่งนั้นนะบรรลุเป้าหมายที่ที่แท้จริงที่ดีนะคะ ลักษณะของนะทำอย่างไรที่อยากจะให้นะอีกฝ่ายหนึ่งหมายถึงว่าตัวคุณก็อยากให้เขาเนี่ยนะคะ แสดงออกความรู้สึกนะแสดงออกความรู้สึกภายในใจที่เขาว่าเออชอบคุณหรือเปล่านะคุณอาจจะสงสัยหรือลังเลแบบนี้ตัวเขาก็อาจจะสงสัยลังเลว่านะเออตัวคุณน่ะ ชอบเขาไหมนะแต่คุณน่ะ ก็น่าจะต่างคนต่างซ่อนนะซ่อนความรู้สึก นะซ่อนความรู้สึกว่าไม่อยากให้คุณน่ะนะรู้ความรู้สึกที่แท้จริงอย่าลืมนะคะ High Priestess เนี่ยนะ มันเป็นความรู้สึกที่ไม่ได้บอก นะไม่บอกไม่แสดงออกว่าเออชอบว่ารักคุณก็ไม่แสดงออกพฤติกรรมของคุณน่ะให้เขาเห็นตัวเขาก็มาไม่แสดงออกพฤติกรรมนะให้คุณเห็นให้คุณรู้ว่าเออชอบคุณไหมสนใจคุณไหมหรือนะให้ความลังเลใจเนี่ยนะความคลุมเครือในความสัมพันธ์เนี่ยว่าเอ๊ะสงสัยต่างคนต่างแอบชอบกันอยู่คุณก็อาจจะคิดสิ่งนั้นว่าเออเขาก็แอบชอบฉันนั่นแหละนะหรือเราเขาก็อาจจะคิดว่าเออคุณแอบมีใจให้เขาไหมอะไรสิ่งเนี้ยมันเป็นความลังเลสงสัยนะในสถานการณ์เนี้ยที่คุณอะ ได้เข้ามาฟังคลิปนี้ช่วงนี้วันเวลานี้นะคะ เอาละค่ะนะอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะคุณอาจไปเกี่ยวข้องกับ คนที่เป็นคนที่มีชื่อเสียงมีตำแหน่งหน้าที่การงานดีแล้วก็นะคะเป็นที่โดดเด่นในวงสังคมอะไรก็ได้สิ่งนั้นได้นะคะหรือคนเกิดเดือนกุมภาพันธ์หรือราศีกุมนะคะคนที่อยู่ไกล นะมีชื่อเสียงเป็นคล้ายๆเหมือนอินฟลูเอนเซอร์หรือทำงานในหน่วยงานนั้นเขาก็เป็นที่จับตามองนะคะโดดเด่นนะคล้ายๆสิ่งนั้นคุณอาจจะไปไปเจอ ใครบางคนก็ได้ แต่ทีนี้ในสถานการณ์เนี่ยนะคะ สถานการณ์รักที่กำลังจะเกิดขึ้นเนี่ย บางทีมันไม่จำเป็นจะต้องเป็นคนนั้นที่เรารอคอยแล้วเราจะได้ไปเจอนะคะ นึกออกไหมคะ มันอาจจะเป็นสถานการณ์ใดสถานการณ์หนึ่งที่กำลังจะเกิดขึ้น คือคุณได้ไปร่วมงานกับใครคนหนึ่งที่หน้าตาดีนะ เออฉลาดมากเลย เราเจอคนถูกใจถูกสเปค หรือสถานการณ์อาจจะกลับกันหมายถึงว่า ตัวเขาอ่ะมาสนใจคุณมาชอบคุณในความเก่ง ในความชาญฉลาดของคุณ ในความที่เอ่อเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ คุณไม่แสดงออก สมมุติคุณเจอคนหล่อ คุณเจอคนสวย แต่ตัวคุณอะนิ่ง เก็บความรู้สึก ไม่ได้เคซี่เขา ไม่ได้สนใจเขา ไม่ได้กระดีกระด้าหรือไม่ได้กระโดดเข้าใส่เขา เหมือนกับบุคคลอื่นที่เขาเคยไปร่วมงานไปติดต่อไปสื่อสารนะคะ คุณอะ keep look ของคุณอยู่ดูดูแบบสูง ดูแบบว่าสูงส่งสวยสง่างามนะ ในลักษณะที่เราอะนะคะ ไว้ตัวไว้เชิงนะคะคล้ายๆสิ่งเนี้ย มันทำให้คนนี้รู้สึกว้าวหรือรู้หรือรู้สึกมาสนใจคุณเป็นพิเศษนะคะ การกระทำของคุณที่ไม่ได้แสดงออกว่า เอ้ย เขาหล่อ ปกติทุกคนผู้หญิงทุกคนที่เจอเขาที่ร่วมงานกับเขา ก็ต้องหลงไหลเขาสนใจเขาอยากได้เขาเป็นแฟนมีท่าทางกระตือรือร้นกระเฮี้ยนกระหือรืออยากจะคุยอยากจะปฏิสัมพันธ์ แต่คุณอ่ะไม่ได้เป็นสิ่งนั้น อาจจะทำให้ผู้ชายคนนั้นหันมาสนใจคุณในสถานการณ์ เช่น เราอ่ะยังไม่ได้รู้จักเขามากพอ แต่เราเพิ่งร่วมงานกับเขาครั้งแรกสถานการณ์อาจจะนำไปสู่สิ่งนั้นนะคะ เอาละค่ะ ประมาณนี้นะนะ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ อย่าลืมว่า <coughs> ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะสำหรับสมาชิกช่องจะได้รับชมและรับฟังก่อนใครนะคะ ไม่จำกัดระยะเวลานะคะ ในคลิปนี้นะ เอาละค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณและสวัสดีค่ะ